First, let me hop out the muff Porsche, I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on this, got me feeling like sports.
สวัสดีครับ กลับมาผม Routeur นะครับ วันนี้เราก็รีวิวคลิปที่แล้วไปแล้วนะ เป็นปืนอาร์คซากุระนะครับผม ก็มีคนอยากให้รีวิว kit มาด้วย ก็เลยจะรีวิว kit มาด้วยเลยนะกันครับ ก็นี่ซื้อมาแล้ว ซื้อมาเตรียมไว้เลย ว่าจะรีวิว รีวิวแน่นอนอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็น kit Super V Sakura นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณทางด้านปืนมันก่อนเลยนะ สรรพคุณปืนมันจะไม่มีจุกนะ จะไม่เป็นแบบเสียงติ้ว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 นะ แต่จะเป็นเสียงแบบว่าดังๆอะครับ ทั่วไปเลยแบบ kit ธรรมดาแรกเลย power ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด speed แปดสิบแปด เราสรุปเลยกันเหมือนเดิมนะครับ เออ ไม่ต้องไปพูดมันยังไงไม่รู้ มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลย ว่าสีชมพูวันนี้จะเป็นยังไง จะมีสีเหมือนอัคหรือเปล่า แต่ที่ผมคิดว่ามีแน่นอนครับ แต่ว่ามี นี่ครับ โอ้โห เป็นเส้นเลย แต่เอ้ย แต่มัน แต่มันเล็ก แต่มันเล็กนะ มันมีนะ แต่มันไม่ ไม่ มันไม่ใหญ่ๆเหมือนอาร์คอะ เพราะว่ารอยกระสุนอาร์คมันกระสุนมันใหญ่กว่ามั้ง ลองยิงชิดคู่ดู เฮ้ย เป็นสองเส้น เฮ้ย แม่งเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย ชอบ เฟี้ยวซ่า เฮ้ย ไม่ใช่ ลองยิงดู ก็เพราะอะไรครับ เรียบร้อย เฮ้ย ชอบตอนแยกคู่อ่ะ แม่งยิงแล้วแม่งออกสองเส้น ให้มันเฟี้ยวมันเฟี้ยวลองดูรอบ ลองดูสรรพคุณปืนดู อันนี้คิดแบบว่าเป็นเสียงแบบไม่มีจุกนะ เอ้ยนี่ก็จะชมพูเว้ยดูชมพูเห็นปะ ไปเห็นได้ชัดเลยปะเห็นปะ
Headshot.
ปืนอัพนะ
Chain headshot.
สีมันออกแบบชัดเจนมากอะถ้าเปิดหลอดกระสุน ถ้าเปิดเอฟเฟกต์หลอดกระสุนด้วยนะ ไม่เปิดจะไม่เห็น
Triple kill.
เฮ้ยแต่ผม ผมชอบคิดนะ คิดชอบตรงมันไม่แยกคู่อะ แต่อาร์คอาจจะจะจะเห็นว่าจะไฟมันจะออกเยอะ คิดจะไฟออกน้อยกว่า ไฟจะออกแบบไม่เยอะมากเท่า เรียกว่ารอยกระสุนจะแบบไม่เยอะเท่าอาร์คนะ แต่เวลายิงคิดคู่นี่แบบ ไม่ออกแบบสองเส้นนะ ชัดเจนเลยว่า นี่ถ้าบางทีเล่นในด่านมืดๆนี่ ไม่ต้องฟังเสียงปืนก็ไม่เปิดเสียงก็รู้เลยว่ามันยิงมาจากไหนดูจากรอยกระสุนเอาก็ได้ กระสุนมันจะสีชมพูไปไหน โดยรวม ดูว่าจริงมันถ้าคนที่แบบ มันก็ดูดูดูตาตาดูมันบังตามากอะนะถ้าดู มันดูแบบรอยกระสุนมันจะบังตาตอนเวลาเรายิง เวลาเราลั่นกระสุนออกไป ในรวมผมว่าโอเคอะ เฮ้ย แบบ มันแบบจังหวะนัวๆแบบใกล้ๆระยะประชิดอย่างเงี้ยมันจะแบบ กระสุนมันจะบังตานะ แต่บางคนก็ปิดเอฟเฟกต์ร้อยสุดเยอะนะอย่างผมนะปิดเอฟเฟกต์ร้อยสุดผมก็คงไม่เห็นหรอกว่า จะ ตกไหมหรือว่า ไม่ได้เล่นคลิปนี้นานการยิง แบบคนละสไตล์กับ ที่เลย ไม่ได้ทันนะ ว่ามัน ไฟมันออกเยอะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะก็มันก็โอเคอะถ้าสำหรับคนที่ชอบสีมันชอบอะไรมันอย่างผมมาชอบนะแต่ผมไม่ได้เปิดรอยกระสุนอยู่แล้วก็คงไม่ได้ ใช้มากมาย ผมจะใช้แข่งรถไม่ ผมเลยแนะนำ ไว้ ผมเก็บไว้ตามภาษาคนอยากได้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็รีวิวแค่นี้ครับผมหมาเห่าอีกโอ้ หมาหิวอาหารแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ราคา ราคาปืนว่ามันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ดูที่ราคาเลยแล้วกันครับ ราคาปืนคิดจะอยู่ที่หนึ่งวัน แปดร้อยห้าสิบ cash เจ็ดวันสามพันสองร้อย cash สามสิบวันหนึ่งหมื่นห้าร้อย cash เท่ากับ ปืนอัคเลยนะครับราคาเท่ากันเลย ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากได้ปืนสีเยอะๆสวยสวยชมพูชมพูมาใช้บ้างอยากมีรอยกระสุนเท่ๆ ก็สนใจก็ซื้อได้นะครับนี่ก็จบแค่นี้จะมีรีวิวอย่างอื่นอีกไหมก็รอติดตามนั้นนะครับ